คุณลูกว่า
ข้าวต้มเครื่องครับ แซ่บๆครับ โอ้ย มื้อนี้ฝนตกครับ <laughs> ฝนรินบ่ได้ไปไส อยู่บ้านครับ กินข้าวต้มครับพี่น้อง ฝนตกรินแล้วปวดหัวโลด ต้มแหลมครับ ปรุงไหม ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวนี่ครับ กินปานคนป่วยนะพี่น้องเนาะ สดฮ้อนๆครับ เคยเห็นแต่คนป่วยกับเด็กน้อยกินข้าวต้ม เจ้าของกินข้าวต้ม ครับ หวานครับ โอ้ สดฮ้อนๆ ข้าวเป้า หอมผักขึ้นฉ่าย หมูตุ๋นครับ สุดยอดครับ อากาศที่หนาวๆครับ ฮ้อนมาเกือบเดือน อยู่บ่อยู่มันหนาว มื้อนี้ฝนตก ฮะ เนี่ยข้าวต้มขายแต่ว่าคือแซ่บแท้
เอาหมี่ขาวพิเศษหนึ่ง แล้วก็เส้นเล็กพิเศษสอง ครับผม
หมี่ขาวพิเศษสอง
หนึ่ง
หมี่ขาวหนึ่ง เส้นเล็กสอง พิเศษหนึ่ง โอเค นั่งรอ
แซ่บ เบิด เกือบเบิดพี่น้อง